นะครับ เรากำลังปรุงอยู่ คืนนี้เอาไปแช่น้ำเปล่าไว้ พรุ่งนี้เรามากรองออกใส่ขวดแปะสติกเกอร์100 บาท
โอ้โห
ครบอยู่
ไม่กินแล้วอย่างนั้นนะ
เอ้ากาแฟสดๆนะครับไม่ใช่กาแฟเสียนะ
แล้วมันดีกว่ากาแฟไหม
100 รสชาติต่างกัน ความรู้สึกนุ่มกว่า
อีกรูปแบบ เหลือเยอะไหมเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้กิน
บางคนชอบ เนี่ยจะทำได้เนาะ
นุ่มกว่า
100 บาท
ทำเลย
ก็จะมีตัวนี้มาช่วยเป่ามั่งหรือมีเครื่องดูดฝุ่นหรือมือถือก็มาดูดได้
ลอง
อุ๊ยออกมาเต็มเลย
เป็นช่วยเป่า
อันเนี้ยเราไล่ความชื้นไม่ให้ผงกาแฟ
รสชาติจะดี
มันเกาะกับใบมีด เหมือนเราเอามีดหั่นหมูไว้อะแล้วมันมีความมันที่ติดมีดอยู่ ถ้าเราไม่ล้าง1วันไม่เท่าไหร่1อาทิตย์เป็นไง1เดือนเป็นไง1ปีเป็นไง
รสชาติดี
แล้วเครื่องบดอ่ะ คิดว่าจะมีคนทำไหมแต่ละร้านอ่ะถ้าเราไปกินเขาเราคิดว่าเราเป็นยังไง <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมครับ ว่าถ้า ร้านเขาไม่รู้เรื่องตรงนี้เลยอ่ะสิ่งที่เราได้ไปคืออะไรอ่ะของหมักของเสียทั้งนั้นเลย
เวลาไง
ใช่ครับเชื้อราอีกแล้ว
แจ็คสันหวั่นไหว
เพราะฉะนั้นอ่ะอันนี้เราก็เบ็ดเสร็จเนาะ ตัวโถ เอาไปล้างแล้วผึ่งไว้เลยพรุ่งนี้เช้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มาถึงเครื่องนะครับ เครื่องมันจะมีแปรงนะครับล้างที่หัวตรงนี้เนาะ คืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเราก็มาเช็ดออกล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะครับแล้วก็ ก่อนปิดเครื่องเราต้องไล่อากาศออกเพราะไม่งั้นอากาศก็อยู่ใน boiler ก็จะคาอยู่งั้นก็ทำให้เกิดเรื่องของสนิมและตะกัน ได้เนาะ มันจะมีน้ำยาเป็นผงนี้นะครับ ที่สำหรับล้างตรงหัวนี่ทีหนึ่งเพราะว่าหัวเนี่ยมันก็เป็นตะแกรงแบบนี้นะครับเนาะเป็นตะแกรงเนี้ยอยู่ข้างในแบบนี้ เอาน้ำออกมา เนาะให้มันเป็น shower มันไม่ได้เป็นแบบน้ำผุดๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็มีหัวตรงนี้อยู่เพราะเนี้ยตรงเนี้ย ถ้า เป็น สมควรที่ต้องแกะมาล้างบ่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราแกะไม่เป็นอ่ะ เราก็ต้องอาศัยช่างเดือนละ1ครั้งอย่างน้อย นะครับลูกยางออกมาดูอย่างเนี้ยเครื่องเนี้ยลูกยางอาจจะเริ่มมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับจากการสันนิษฐานเนาะเพราะว่า บางทีเราใส่อ่ะเราใส่ลำบาก แล้วมันไม่ดูดปกติอะถ้าใส่แล้วมันต้องดูดขึ้นไปถ้ายางที่ดีอันเนี้ยยางมันน่าจะเริ่มแข็งแต่ว่า อาจจะยังไม่ถึงดิวที่เปลี่ยนแต่ว่าอาจจะใช้งานมาเยอะเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นต้องสังเกตหลายๆอย่างบางทีแบบ6เดือนถึงจะเปลี่ยนแต่บางทีอ่ะ4เดือนเนี่ย วันละ100แก้ว200แก้วมันก็ใช้งานหนักแล้วเราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยก็ต้องช่วยสอดส่องดูแลนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ตัว ผงตัวนี้เนาะแล้วก็ล้างแล้วดูว่าการใส่ผงแล้วล้างเนี่ยเดี๋ยวดูว่ามันออกมาดำแค่ไหน
ไม่รู้
เราจะใช้เป็นเมนนวลนะครับบางเครื่องเนี่ย ถ้ารุ่นดีๆหน่อยเนี่ย มันจะล้างอัตโนมัติเลย เรากดไปปุ๊บเนี่ยใส่ผงอย่างเดียวมันจะล้างแล้วก็หยุดแล้วก็ล้างแล้วก็หยุดแต่เนี้ยเราอาจจะต้องกด สักพักหนึ่งเราก็หยุดดูจาก pressure ดูก็ได้นะครับถ้า pressure มันต่ำมากๆเนี่ยเราก็กดหยุดซะแล้วก็มาดูผงเอา ครับแต่กดได้เลยครับ อันเนี้ยน้ำไม่สามารถออกได้นะเพราะว่าตัว bucket ตรงเนี้ยมันไม่มีรูเราใส่ผงไปเพื่อให้ล้างตะแกรงมันที่อยู่ข้างในนี้นะครับ
กี่รอบสามรอบ
สัก3 รอบก็ได้ครับ
หรือว่าจะดูดำก่อนไหม
ใช่
อันนี้คือผงมันเข้าไปข้างใน
ผงมันย้อนกลับเข้าไปในตะแกรงเนาะ
เนี่ยพอเราปิดเครื่องว่ามันจะ back flush ออกมาตรงท่อน้ำทิ้งฟึดฟึดนะ
แต่ว่าจะดูว่าน้ำออกมาดำไม่ดำต้องดูที่ท่อน้ำทิ้ง
ครับ เห็นไหม
เห็นไหม
อ๋อ
โอ้
เนี่ย แล้วถ้าแต่ละร้านไม่ล้างอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ล้าง
มันจะสะสม
โอ้
กิน
สะสม
มันก็เข้าไปท้องเรา
โอ้
อ่า
อ่ะ
ใช่
อันนี้คือสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น
อันนี้น่าเดี๋ยวผมจะต่ออีกครับ2-3รอบ
กาแฟที่ไม่สะอาดมาจากเกษตรกร ยังไม่สู้กาแฟที่ไม่สะอาดมาจากบาริสต้า นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะ การเป็นบาริสต้าต้องสำคัญดูแลเรื่องของสุขภาพลูกค้าให้ดีบางคนทานไปท้องเสียทำไงอ่ะ ถูกไหมครับ
วันนี้เราชงหัวนี้เป็นหลักเนาะ
วันนี้ ใช่วันนี้เราไม่ได้ใช้เลย แม้ดำเป็นสีเลย
อืม
อย่างเงี้ยแต่ถ้าทำทุกวันอ่ะยังไงก็ไม่ดำขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
เนาะอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้นั่นเท่าไหร่
อืม
เออแก้วแรกๆนี่ใครเนี่ย
น่าจะทิ้งไว้นานละเพราะว่า อาจจะเป็นเครื่องสำหรับไว้ทดลองไว้อะไรอย่างนี้เนาะเลยไม่ได้นั่นแต่ว่าหน้าร้านทุกร้านเนี่ยส่วนมากเขาจะดูแลอยู่แล้วล่ะ แต่ก็อยู่ที่บางร้านนะ
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะ
นี่ถ้าเราอยากรู้เราก็ไปหาเขาเช้าๆใช่ไหมนั่งแก่งนั่งไปอย่างนั้นใช่ไหม
ตอนเย็นดีครับ
แก้วแรกไม่อร่อยหรอก
ตอนเย็นใช่ไหม
ตอนที่เขาจะปิดร้านอ่ะดูดิว่าเขาทำอะไรบ้าง
อ่า
ไอตอนเช้าเนี่ยตอนเช้ามาจะไม่เห็น
ไม่นั่งอย่างนั้น ร้านกาแฟปิดแล้วพี่แล้วก็เออนั่งเล่นเอาสั่งอย่างอื่นสั่ง
อ๋อพี่ร้อนตากแอร์แป๊บหนึ่งน้ำเปล่ามีไหมซื้อสักขวดหนึ่ง
เออเออโอเค
อย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่าเขาล้างหรือเปล่าโอ้
นักสืบพลเมืองอีกแล้ว
ร้านโคตรใหญ่เลยว่ะแม่งไม่เห็นล้างเลยอ่ะ
นักสืบ เออ เออ
กู bye bye ละ
เออ
ไม่ใช่ bye bye คนเดียวนะ
ขนาดล้างหลายรอบยัง
บอกเพื่อนด้วย
อ่าดูฮะ
ดำเลย
เพื่อนบอกเพื่อนต่ออีกทีเป็นไง
อืม
เนี่ยล้างหลายรอบ
แสดงว่ามันก็ปนออกมาถ้าสองเป็นเช้าวันต่อไปมันก็ปนออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ เพราะอย่าลืมว่ากาแฟ บางช็อตที่ไม่ perfect นะครับ เราใส่กาแฟ แน่นเกินไป มันก็ดันน้ำกับกาแฟเนี่ยย้อนกลับเข้าไปข้างในอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำว่า
ดันกลับ
perfect มันต้องไหลพอดีพอดี
เวลาแกะก็เอาบาสเกตมันอย่างนั้นเอาขอบนะครับดันเข้าไป วางแล้วก็บิด อันนี้ ข้างในยังดำอยู่นะ
จริงๆอ่ะ
อาจจะต้องไปต้ม
ส่วนตัวพี่ใหญ่อ่ะ
แช่ไว้ทั้งคืน
อยากจะสอนคอร์สการบำรุงดูแลรักษาด้วยซ้ำเพราะว่าอันเนี้ยสำคัญกว่า
เออ
เนาะการทำลอตเต้อ่ะคุณไปเรียนที่ไหนก็ได้เขาก็มีสอน ชงกาแฟเรียนที่ไหนก็ได้แต่ข้อสำคัญเนี้ยที่ไปที่มาของกาแฟ การคั่วกาแฟเป็นยังไงกาแฟสายพันธุ์นี้เป็นยังไงการ process เป็นยังไงอ่ะไม่มีคนสอนแล้วครับเขาสอนดอยเพื่ออะไร
ก็พวก
เพื่อเอาความรู้เนี่ย ไปแชร์ประสบการณ์กับเกษตรกรว่าคุณต้องทำประมาณนี้คุณจะได้ราคาที่ดีเลยประมาณนี้เพราะเนี่ยเกษตรกรท่านขาดองค์ความรู้เยอะเนาะ เพราะ